ซึ่งวันนี้นะผมจะมารีวิวเมล็ดที่อยู่กับคุณลุงคนนี้ฮะที่เป็นคนขายนะ เรามาดูกันนะครับว่าเมล็ดแต่ละเมล็ดเนี่ยราคาจะเท่าไหร่นะครับและต้นไม้เนี่ยจะมีลักษณะประมาณไหนนะครับไปดูกันเลยฮะและถ้าใครกำลังมองหาไก่ฟาร์มดีๆนะครับก็อย่าลืมไปดูที่มองยูเกมเซ็นเตอร์บอกเลยว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ต้นแรกเลยครับผมก็คือต้นที่มีชื่อว่าเมนเดรกครับผมทุกคนน่าจะรู้จักนะครับใครที่รู้จักแฮร์รี่พอตเตอร์หรือว่าโรงเรียนเวทมนต์อะไรหลายๆอย่างนะครับต้นเมนเดรกนะครับผมเป็นต้นต้นหนึ่งเลยนะครับเป็นผลไม้แฟนตาซีนะครับต้นก็มีลักษณะประมาณนี้ฮะซึ่งเก็บได้รอบเดียวนะครับผมคล้ายๆหัวไชเท้านะครับทุกคนแต่ว่าต้นนี้มันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งเลยก็คือ เวลาเก็บขึ้นมานะครับน้องสามารถร้องได้ครับผมทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนนะฟังเสียงร้องของน้องนะครับผมว่าเสียงร้องเนี่ยมันร้องยังไงนะครับมา น่าจะได้ยินนะฮะซึ่งน้องร้องแบบว่าเสียงแหบมากเลยนะครับโดยปกตินะครับน้องจะร้องแบบว่าดังมากๆจนคนที่แบบว่าเอาน้องมาปรุงอาหารหรือว่าปรุงยานะครับก็จะแสบหูมากเลยทุกคนใครที่แบบว่าไปดูแฮร์รี่พอตเตอร์น่าจะรู้จักน้องคนนี้นะครับต่อมาก็คือต้นไม้คาดารี่นะครับผมคาดารี่เมลอนนะครับมาเดี๋ยวเราจะมาปลูกนะครับว่าต้นคานารี่นะครับจะเป็นแบบไหนนะครับปึ๊บ ต้นไม้มีลักษณะคล้ายๆเหมือนปลาหมึกเลยทุกคน เป็นแบบว่าเป็นหนวดปลาหมึกนะครับคล้ายๆปลาหมึกเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราลองดูนะว่าผลเนี่ยมันจะออกมายังไงนะครับต่อมาคือ Amber Heart นะครับผมก็คือหัวใจ amber นั่นเองครับมาเดี๋ยวเราลองมาปลูกนะครับผมว่าเมล็ดนี้มันสวยยังไงครับเพราะว่าเขาพูดกันว่านะครับผมเมล็ดนี้เนี่ยสวยมากๆเลยนะครับใครที่ได้เห็นนะครับบอกเลยว่าอยากเอาน้องเนี่ยไปตกแต่งแน่เลยฮะ ต้นนี้สวยมากๆนะฮะมาเดี๋ยวเราจะปลูกให้ดูนะครับ ฟึบ โอ้ยแล้วลูคุณลูซิเฟอร์ก็มารดน้ำช่วยผมด้วยนะครับดูสิฮะ ต้นไม้สวยมากๆเลยฮะทุกคน ดูก็รู้นะครับว่าแบบเขาสามารถแบบเอาไปตกไปแต่งได้นะครับสวยมากครับต้นนี้แล้วทุกคนดูฮะ และนี่คือต้นที่ยังไม่เต็มโตนะครับดูดิสวยมากฮะถือว่าเป็นต้นไม้ที่แบบว่าคนเขานิยมเอาไปปลูกนะครับผมแล้วก็เอาไปตกแต่งนะครับเพราะว่าต้นไม้ต้นนี้ที่สวยจริงๆนะฮะเดี๋ยวเราจะรอตอนต้นโตแล้วนะครับผมแล้วก็ออกผลแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะมาบอกราคาอีกทีนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับไปเอาละครับเราจะมาดูราคาของต้นเมนเรกันก่อนเลยนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับไปฮะราคาอยู่ที่ แปดหมื่น นะครับถือว่าใช้ได้นะไม่แย่นะครับผมเอาละครับเรามาดูราคาต้นต่อไปเลยนะครับว่าต้นต่อไปเนี่ยราคากันเท่าไหร่นะครับคานารี่เมลอนนะครับต้นนี้นะครับมาเรามาส่องกันนะว่าราคาจะเท่าไหร่นะครับฟึบอยู่ที่ สองแสน เลยนะทุกคนโอ้โหก็ถือว่าไม่แย่เหมือนกันนะครับผมราคาแอบคล้ายมูนเมลอนนะครับอืมถือว่าโอเคนะครับไม่แย่เหมือนกันนะเอามาเล่นได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาคือต้น Amber Heart นะผมก็คือหัวใจ amber นะซึ่งต้นนี้เนี่ยเรามาดูนะครับว่าราคาจะเท่าไหร่นะครับมาราคาอยู่ที่ สี่แสน เลยนะทุกคนถือว่าโอเคเลยนะครับต้นนี้เนี่ยทั้งเท่และก็ราคาอยู่ที่ระดับปานกลางนะไม่ได้สูงมากและก็ไม่ได้ต่ำมากนะครับแต่ก็ยังสู้โบนไม่ได้อยู่ดีนะครับรวมๆก็มีประมาณนี้เลยครับผม